คนอย่างฉันถูกโย
ครับสวัสดีครับ ครับ
น
วันนี้ผมจะมานำเสนอ
ขว้าง
วัดนี้นะครับ
ให้เธอ
นี่ครับผม
รับเอามาใส่ใจ
เป็นเนื้อว่านครับเนื้อผงใบลาน
ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจาก
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหลวงพ่ออะไร
ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ
พิมพ์สวยมากเลยครับ นี่นะครับพิมพ์ทรงลักษณะนี้
ที่จะยอมรักกัน
ทรงเหมือนหลวงพ่อปานครับ อ่า คือพระครูพักครับ พระครูพัก นี่นะครับ รูปทรงพระครูพัก
ได้ทุกเรื่องที่ฉัน
เนื้อชนวนมวลสารสุดยอด
เป็น
ด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเหนะครับ
ไม่ว่าเป็น
วัดพระไกรสีน้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ
หาไม่ได้แล้วครับ อืม นี่นะครับ โดยรวม อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน
ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน
ไปดูเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ เนื้อหา ด้านหน้านะครับ เป็นไงครับ การแกะบล็อกพิมพ์ ลายเส้นนี่คมลึกเลยนะครับ อักขระ คมชัด นูนอ้วน เป็นแถวเลย อ่า ลักษณะการแกะนะครับ อันนี้การม้วน อ่า ดู และชนวนมวลสารนะครับ เป็นชนวนมวลสารที่ ไอโบสถ์เก่าครับ อ่า ได้เอามาจัดสร้างแล้วก็ทำรุ่นนี้ขึ้นมา พุทธคุณนี้เด่นเรื่องแคล้วคลาดครับ นี่นะครับผม ในด้านข้างครับ นี่ครับ ให้ดูในกล้องนะ เพื่อนๆ นี่ เป็นอย่างนี้เลย นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอยากบูชา ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม นี่ครับ ด้านหลัง โอ้ย เป็นไง นี่นะชนวนมวลสารเขา นี่ครับ คือวัดพระไกรสีน้อย อุดมยศเจริญทรัพย์ นี่ครับผม วัดพระไกรสีน้อย โอเค นี่นะครับ พุทธศิลป์ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นมา อยากจะเผยแพร่ออกไปครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาศึกษาชนวนมวลสารรุ่นนี้ดู นี่ครับ ที่เขาเรียกว่าเนื้อตุบตับนะครับ คือมองเห็นมวลสารได้ละเอียดยิบ นี่นิ้วมือเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้โหสุดยอด โอเค ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ